คุณจะพบความจริงว่า เสือไม่มีจริง การวิ่งหนีไม่มีจริง และความกลัวเหล่านั้นเป็นเพียงภาพลวงตา วินาทีที่ตื่นขึ้นมานั่นแหละ คืออิสรภาพ สภาวะตื่นรู้ทางธรรมก็คล้ายกัน คือการที่จิตถอนตัวออกมาจากเป็นผู้เล่นในละครชีวิต แล้วผันตัวมาเป็นผู้ชมที่อยู่ขอบเวทีแทน คุณจะยังคงเห็นความโกรธเกิดขึ้น แต่คุณไม่ได้โกรธไปด้วย คุณเห็นความทุกข์เกิดขึ้น แต่ใจคุณไม่ทุกข์ คุณเห็นความคิดวิ่งวุ่น แต่คุณไม่ได้วิ่งตามมันไป มันคือการเกิดช่องว่างระหว่างตัวคุณกับสิ่งที่คุณรู้สึก ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เมื่อคุณเริ่มสัมผัสสภาวะตื่นรู้ ไม่ใช่การที่คุณจะกลายเป็นผู้วิเศษที่เสกของได้ แต่คุณจะกลายเป็นคนธรรมดาที่มีความสุขง่ายขึ้นอย่างเหลือเชื่อ ปัญหาชีวิตที่เคยดูใหญ่โตเท่าภูเขาจะเล็กลงเหลือเท่าเม็ดทราย ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะมุมมองของคุณเปลี่ยนไป คุณจะเลิกตีโพยตีพายกับสิ่งที่ control ไม่ได้ คุณจะเลิกคาดหวังให้โลกหมุนตามใจคุณ และคุณจะเริ่มมองเห็นความงามในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว ที่เคยถูกมองข้ามไป ใบไม้ไหว เสียงนกร้อง หรือรอยยิ้มของคนข้างกาย จะมีความหมายลึกซึ้งขึ้นมาทันที เพราะจิตของคุณได้ตื่นขึ้นมารับรู้ความจริงตรงหน้า โดยไม่มีม่านหมอกของความคิดมากั้นขวาง การตื่นรู้จึงไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่ต้องพยายามปีนป่ายไปให้ถึง แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ เป็นชีวิตที่มีคุณภาพ มีสติ และมีปัญญาญาณนำทาง หลายคนกลัวว่าถ้าตื่นรู้แล้วจะหมดความทะเยอทะยานทางโลก จะกลายเป็นคนเฉื่อยช้าไม่ทำมาหากิน ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่ตื่นรู้จะมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้นมาก เพราะเขาไม่ได้ทำงานด้วยความเครียดหรือความกังวล แต่ทำด้วยความจดจ่อและลื่นไหล พลังงานที่เคยสูญเสียไปกับการคิดฟุ้งซ่าน จะถูกนำกลับมาใช้สร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย การตื่นรู้จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขศักยภาพที่ซ่อนเร้นในตัวมนุษย์ออกมาให้โลกได้เห็น สภาวะนี้มีอยู่แล้วในตัวเราทุกคน เราไม่ต้องไปแสวงหาจากกูรูที่ไหน เพียงแต่เราต้องรู้วิธีที่จะปลุกมันให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลเท่านั้น
คำตอบที่ไม่ธรรมดา หนึ่ง อะไรคมที่สุด พราหมณ์ตอบว่า มีดที่ลับหินดีแล้วคมที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า วาจาที่ใส่ร้ายผู้อื่น ทำร้ายหัวใจผู้อื่นคมที่สุด สอง อะไรไกลที่สุด พราหมณ์ตอบว่า ดวงอาทิตย์สุดขอบจักรวาลไกลที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า อดีตที่ผ่านมาตั้งหลายกัปหลายกัลป์ยาวไกลที่สุด สาม อะไรใหญ่ที่สุด พราหมณ์ตอบว่า ภูเขา โลก มหาสมุทร ใหญ่ที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า ตัณหาความทะยานอยากไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้ก่อภพก่อชาติใหญ่ที่สุด สี่ อะไรหนักที่สุด พราหมณ์ตอบว่า หิน เหล็ก แร่ ดิน น้ำ หนักที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า คำสัญญาใดๆที่พูดง่ายแต่ทำยาก คำสัญญานั้นแลเป็นสิ่งที่หนักที่สุด ห้า อะไรเบาที่สุด พราหมณ์ตอบว่า นุ่น สำลี ลม ใบไม้แห้งเบาที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า การปล่อยวาง การรู้เท่าทัน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป แบบนี้แลเบาที่สุด หก อะไรใกล้เราที่สุด พราหมณ์ตอบว่า พ่อแม่ ญาติ ใกล้เราที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า ความตายที่วิ่งตามเหมือนเงาตามตัวต่างหาก ที่ใกล้เราที่สุด และเจ็ด อะไรง่ายที่สุด พราหมณ์ตอบว่า กิน นอน พูด หายใจ ง่ายที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า การพูดธรรมะ แบ่งปันแสงสว่างให้ผู้อื่นง่ายที่สุด และเป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วย